อุ้ยลูกทุเรียนครับพี่น้องครับ <laughs> ลูกทุเรียน สวัสดีครับพี่น้อง มาเที่ยวสวนทุเรียนนำน้องน็อตครับมื้อนี้ มาเที่ยวสวนทุเรียนเมืองอุบลน่าทึ่งวงการทุเรียนอีหลีครับสวนนี้ อายุสี่ปีนะครับไว้ลูกปีแรกนะครับดกเต็มต้นเลยครับพี่น้อง แปลงนี้เพิ่นมีเทคนิคการไว้ลูกครับ เพิ่นดูแลเป็น <laughs> เดี๋ยวนั้นมีเทคนิคจั่งใดจะพามาพูดคุยกับเจ้าของแปลง ทุเรียนแปลงนี้จะเข้าห้าปีบ่ครับพ่อนี่
แม่น
จะเข้าห้าปีปลูกปลูกเดือนสิงหาปีห้าเก้าสิงหาปีห้าเก้าโอ้ยไฟลูกปีแรกครับพี่น้องครับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาเที่ยวสวนทุเรียนเมืองอุบลครับผมน่าทึ่งแฮงครับทุเรียนออกหมากปีแรก
โนน บ้านโนนสักทอง
บ้านโนนสักทองติดหมากไว้เต็มต้นเลยครับนี่ครับพิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสักทองครับผมตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นแปลงของคุณพ่อชาตรีหรือว่าพ่ออ๋อมครับผมมีเทคนิคจังใดเดี๋ยวพามาพูดคุยกับคุณพ่อชาตรีหรือว่าพ่ออ๋อมพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยปีแรกบ่ครับพ่อนี่
ครับเป็นนี่ล่ะปีแรกนี่ล่ะสิเฮ็ดมานี่ก็เข้าปีที่ห้า
เข้าปีที่ห้า
เออเหลือเหลืออีกสามเดือนสิถึงเพราะว่าปลูกสิงหาผมปลูก
ครับสี่เข้าห้าปี
ครับ
โอ้ยเบิดทั้งหมดนี่จักไร่ครับพ่อ
ของผมแปดไร่ของผมต้องสองร้อยสิบเอ็ดต้น
สองร้อยสิบเอ็ดต้น
ครับ
ป๊าดคือดกคักแท้ครับพ่อปีแรกอีหลีบ่ครับนี่
ครับปีแรกละนี่
โอ้ปีแรกทุสวนทุเรียนเงินล้านบ่ครับพ่อ
ก็บ่ถึงเงินล้านอยู่ละนี่แม่มึง
<laughs> โอ้ยดกแฮงครับพี่น้องบ่อยากไปไสเลยครับมาเห็นทุเรียนแล้ว
แต่ว่างานี่ตีงามันห้าหน่วยหกหน่วยก็มีผมผมก็เงืดอยู่ได้มันจับได้วิธีใด
ครับ
ปกติก็จะเอาไว้งาละหน่วยสองหน่วยได้มันเขาจะไว้เป็นช่วงนะแต่ว่า
ป๊าดพ่อบ่ย้านมันโทรมบ่ครับพ่อยามเก็บหมากไปแล้วไว้หลายลูก
ผมโอ้ยผมบ่ย้านหรอกเพราะว่าคุมื้อนี้มันหนึ่งการดูแลการวิธีระบบจัดการนี่เราก็ต้องศึกษาเอานำเพราะว่าปุ๋ยยายานี่มันดีบ่แม่นดีเบิดซุโตเดะเราต้องเลือกเราต้องหาเจาะจงที่ที่ใดที่มันระบบจัดการให้มันเด็ดขาดนะ
ครับ ครับผม
อืมบ่ต้องไปยืดเยื้อเพราะว่ามันมีอยู่ ประเภทยาฆ่าแมลงบ่หรือประเภทฮอร์โมนนี่เรา
จับจุด จับทางได้แล้วว่าเถาะไป
เออจับได้แล้วคือ อีกประมาณกลางเดือนหรือสิ้นเดือนนี่ผมก็เก็บหน่วยแล้วก็คือประสบความสำเร็จ
โอ้ย
หนึ่ง คือการเฮ็ดทุเรียนเราต้องเอาใจใส่ดูแล คือแม่บ้านคือพ่อบ้านนี่ก็ต้องใจเป็นหนึ่งเดียว ต้องสมัครสมานสามัคคีกัน เกิดอุปสรรคนานานับประการอันใดก็สร้างเราต้องเข้าใจกันบ่ต้องไปว่ากันคือว่า ให้เข้าใจกันมันก็หนึ่งปัญหาหยังก็สิบ่เกิดขึ้น เพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวได้เด้
ครับ
ต้องพายเรือต้องให้ฮอดฝั่ง
ครับ
ลงเรือลำเดียวกันนะ
โอ้โฮ ลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องพายมันฮอดฝั่ง
ครับ
บอกง่ายง่ายเลยคือว่าเจอปัญหานานานับประการคือกันสั่วสิมาฮอดจุดนี้
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย อุปสรรคนี่
<laughs> ฉะนั้นต้องเข้าใจกัน
ครับ ต้องเข้าใจกันนี่คือโอเคล่ะ
<laughs> ดกซุต้นเลยบ่พ่อครับ เดี๋ยวพ่อพาย่างเบิ่งอีกได้บ่พ่อนี่
เออได้ได้มามามาส้มเบิ่ง
โอ้โฮ เอ้า พ่อไปได้แนวทางมาแต่ไสครับ ที่แรกนี่คือได้มาปลูกบักทุเรียนครับนี่
แนวทางแบบทุเรียนภูเขาไฟละบ้านพ่อน่ะอยู่ซำตะล่ม
ครับ
ทุเรียนที่ดังๆนั่นอันดับหนึ่งเลยของจังหวัดศรีสะเกษ
ก็เลยไปได้แนวทางมาเลยมาปลูกบ่ครับพ่อ
ครับ
ป๊าด ทุเรียนหมอนทองครับพี่น้องครับนี่ หน่วยหนึ่งนี่ขั้นต่ำตกไปจักโลครับ
มา
ตี ตีจักโลครับพ่อนี่
ผมคิดเฉลี่ยแล้วนี่ ผมเอาแค่หน่วยละสามโลมันคือหน่วยนี่นี่มันสามโลกว่าแล้วนี่ คือหน่วยนี่นี่คือหลักสี่แล้วนี่
โอ้
เพราะว่าทุเรียนมันหนึ่งทุเรียนคือพอคือพอที่พาเบิ่งมาเนาะมีแต่เนื้อในบ่มีในน้อยๆได้เนื้อหลายๆนี่ล่ะตัวมันตัวแต่มันแก่คือว่าร้อยยี่สิบวันนี่คือโอเคเลย
ต่ำ ครับ โอเคเลย
เออตัดได้คือว่าเดือนหน้านี่พอสิประมาณประมาณกลางเดือนนี่ล่ะรุ่นแรกนี่พอสิให้พ่อค้ามาเบิ่งว่า เออ มันพอตัดบ่คุมื้อนี่เราต้องเฮ็ดของเฮ็ดให้มีคุณภาพ
ครับ
ถ้าบ่มีคุณภาพนี่ ผลกระทบตามหลังมาคือ เขาบ่อยากซื้อนะไปกินบ่แซ่บ
ครับ
นี่ล่ะตัวหนึ่งก็ว่าเราต้องเฮ็ดให้มาตรฐานของเรานี่
โอ้
บ่แม่นว่าอั่นทุเรียนบ่ทันถึงอายุไปตัดแล้วกินก็บ่แซ่บโอ้ย คือพอตะกี้พอบ่ทันได้ปลูกเนาะพอไปซื้อโอ้ยเสียดายเงินเด้
ครับ เสียดายเงินแทนว่าติครับ
เออเสียดายเงินแท้เนาะทุเรียนบ่แก่ก็ตัดขายพ่อก็เลยมาคิดอยู่ในใจว่า สวนพ่อนี่พ่อต้องเฮ็ดให้มีคุณภาพ เดี๋ยวถ้าอยากซิมก็มาหาผมประมาณ เอาสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี่ก็ได้
สิ้นเดือนนี้เขามาได้เลย
ครับเขามาเลยสิ้นเดือนนี่
ครับสวนอยู่ติดทางเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หรือว่าสามารถติดต่อพ่อได้ทางเบอร์โทรใดก็ครับพ่อครับ
เบอร์โทรพ่อก็มีแหละล่ะอยู่ในหันศูนย์แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่นั่นก็แม่อ้อมพ่ออ้อมเดียวกันล่ะ
ศูนย์แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
เออ
<laughs> พ่ออ๋อมแม่อ๋อมเนาะครับเนาะ
ครับครับเดียวกันนะ
โอ้ยออกหมากปีแรกนี่ไว้เต็มต้นเลย
สองร้อยสิบเอ็ดต้นมันติดหนึ่งหนึ่งสอง
ป๊า ด สองร้อยสิบเอ็ดต้นเอาปีแรกนี่จับหลายปานใดครับพ่อจากต้น
ปีแรกนี่คือพอ พอก็เรียนรู้เนาะพอกับว่ามีประสบการณ์พอก็ศึกษา ศึกษาโดยตนเอง ก็ โอเคอยู่พอก็ภูมิใจอยู่พอเฮ็ดได้หนึ่งคือปลูกการปลูกทุเรียนนี่ ต้องเอาใจใส่
เอาใจใส่
บะ คือปลูกมันก็จริงอยู่มันนี่ร้อยไร่นี่ก็บ่บ่ทอทุเรียนเขาแค่ห้าไร่หกไร่เลย มาคิดเฉลี่ยแล้วคือ ถ้าเราเฮ็ดได้นี่ก็คือผมอยากแนะนำให้มาปลูกทุเรียนนำ มันก็ปลูกคือกันล่ะแต่ แต่ว่าเราเอาตัวนี้เป็นหลัก คือว่า อายุมันก็ถ้าเราเฮ็ดได้นี่มันสามสิบปี
ครับ
ถ้าอายุสามสิบปีนี่ ผมคือผมไปเห็นมาแล้วนี่ อู้ร้อยหน่วยได้ของเขาเลย
โอ้ยผมก็เห็นมากคือกันครับ
แต่ว่าผมสิพยายามล่ะสิดูแลไปเรื่อยๆ
ให้ขั้นฮอดสามสิบปีนี่สำบายเลยบักทุเรียน
โอ้บ่ต้องห่วงเลยนอนกินเลยคันปานเออ
<laughs> นอนกินเลย ติด เออมันมันเหลือหมากอยู่นี่ ร้อยห้าสิบต้นบ่พอครับประมาณ
ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบต้น
เพราะว่า เออประมาณร้อยห้าสิบแล้วเพราะว่ามัน ที่แรกมันมีดอกดอกบ่กูต้นแล้วพ่อก็บ่ทันเก่งเนาะมันก็ พ่อก็ภูมิใจอยู่ที่พ่อเฮ็ดได้ส่ำนี้ คิดเฉลี่ยแล้วก็ ประมาณ ประมาณห้าตันนี่ คิดเอาพอคิดเอาบ่หลายเอากิโลละร้อยนี่พ่อก็ภูมิใจแล้ว
โอ้เอา คิดว่าปีนี้นี่ผลผลิตประมาณห้าตัน
ครับ
ครับเอาขึ้นจังใดเนี่ยพอต้นไว้ต้นละจักหน่วยครับ
ต้นละเศร้าหน่วยห้าหน่วยสามสิบหน่วยเพราะว่าพอคิดเฉลี่ยใส่กันแล้วนะประมาณ พันเจ็ดหน่วย
พันเจ็ดหน่วยนับหน่วยไว้พร้อม
โอ้พันพันเจ็ดร้อยหน่วย
พันเจ็ดร้อยหน่วยเห็นบ่พ่อ
ครับ
คิด
ผมเช็คแล้วว่าพันเจ็ดร้อยหน่วยนี่คิดเฉลี่ยเอา
ตีต่ำๆหน่วยละจักโลครับพ่อ
หน่วยสามโลไปคิดเฉลี่ย
ขันต่ำนี่แล้วล่ะทุเรียนมันหน่วยละสามโล
เออ
ครับ
แต่ว่า เมื่อเบิ่งแล้วมัน คือจักสีมันบ่ถึงแม่นบ่เฮาก็เอาตัวนี้เฉลี่ยใส่
ครับ
ก็คาดว่าก็สิได้สิได้ บางที่ก็บ่แน่นอนบางที่อาจสิได้หลายก่อนก็ได้เพราะว่ามัน
ครับ
ผมก็บ่เคยขายเทื่อเนาะ แต่ว่าผมคิดเอาเฉลี่ยแค่ลูกละสามโล
ลูกละสามโลนี่ขั้นขั้นว่าพันเจ็ดหน่วยลีนี่มันสิตกเป็นห้าตันพุ่นเด้เนาะพ่อเนาะ
พันเจ็ดร้อยหน่วย
ครับ
ก็คูณเข้าไปเบิ่งติล่ะ
โอ้ย บัดนี้โลละจักบาทครับพ่อบัดนี้
คือพอติดต่อเดียวนี้ พอคุยกับเอื้อยว่า
<laughs>
เอื้อยว่าสิมาเบิ่งว่าผมเอาร้อยห้าสิบกว่าสวน
โลละร้อยห้าสิบเลยส่งแม่ค้า
ครับ ครับ เพราะว่าทุเรียนนี่คือต้องเฮ็ดให้มันมาตรฐาน
ครับ
เราจะตัดทุเรียนอ่อน เพราะว่ากันทะลักพุ่นละเอื้อยก็อยู่ทุเรียนภูเขาไฟพุ่นละ
ครับ
สิมาจัดการให้สิมาตัดมาหยังให้
ดิน ครับผม
เพิ่นจะเอาพ่อค้าเขามานะ
โอ้ พ่อครับบัดนี้มีต้นดกกว่าหมู่มีอยู่บ่ครับ
มี
เบิ่งไว้ต้นต้นดกกว่าหมู่นี่ไว้จักหน่วยครับพ่อ
ว่ายมันมันแม่นสี่สิบบ่
ว้าว
แม่นสี่สิบเลยตอนใดหรือพ่อกันนับอยู่ในมื้อเช้านี่
โอ้ยย่างไปต้นใดก็ดกเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่เบิ่งต้นนี้มันสิถึงบ่สี่สิบนี่
ป๊าดปีแรกนี่ไว้ได้ได้เกินครึ่งเลยที่สันครับพ่อ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
ป๊าดอ่อนซ้อนน้ำแห้งครับพ่อ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต้นนี่สี่สิบกูหน่วยนี่
ต้นนี่สี่สิบกว่าหน่วยเลยยืนนับว่าหัน
เออ เออสี่สิบกูหน่วยนี่
ป๊าดเอ้าบัดที่นี้พ่อจะฟื้นฟูจังไดครับเอ้าเว้าสู่ฟังได้บ่พ่อครับเก็บ
ฟื้นฟูหนึ่ง
เก็บไปแล้ว
การระบบจัดการ
ครับ
ก่อนสิตัดลูกต้องบำรุงอัดปุ๋ย
ครับ
บำรุงให้เต็มที่เลย
เสิร์ฟอาหารเต็มที่
เออกะว่าเดือนหน้าเฮาสิตัดได้เด้ก็ยังอีกประมาณอยู่สิบห้ามื้อเฮาสิตัดนี่เฮาต้องใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยเข้าไปเลย
อืม
เพราะว่าสิบ่ให้มันโทรมตัดออกเลยตัดลูกออกแล้วเฮาก็อัดยาเขาคือว่าให้มันได้รับอาหารทันทีเลยนะซ้ำกันกับกับคนเฮานี่ล่ะ
ครับ
ถ้าเฮาคลอดออกนี่ถ้าบำรุงนี่
บอกง่ายๆเลยเราบ่ได้ไปฟื้นฟูหลังตัดเราฟื้นฟูตั้งแต่ก่อนตัดแล้ว
แม่น
โอ้กันเขาโทรม
ครับ
ครับดีที่อย่างหนึ่ง
อย่าไปย้านคู่มือนี่เพราะว่าเทคโนโลยีเขาสูงแต่ว่าเราต้องรู้จักเราต้องเรียนรู้
ครับ
ด้วยตนเองตะกี้ผมก็บ่รู้แต่ว่าผมมาศึกษาแล้วนี่ผ่านของเขาผมยอมรับว่าผ่านเขาบ่ย้านบ่ย้านเลยคำว่าโทรมนี่
ผ่านเลยเนาะพ่อเนาะ ครับ
คือว่ามันโทรมสาเหตุอย่างหนึ่งคนเฮาบ่รู้จักมีแต่เอาแต่ลูกบ่เคยบ่บอกบำรุงว่าก่อนสิตัดเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้บ่ใส่ปุ๋ยบ่
ครับ
บาดนี้สมมุติว่าตัดออกลูกปึ๊บ บาดมันสิฟื้นฟูบ่ทันนี่ทุเรียนเฮานี่โทรมได
ครับผม
โทรมแบบโอ้ยผมไปเห็นแล้วตายก็มีอยู่บ้านผมนั่น
ครับโอ้ยอ่อนซ้อนดกแฮงครับทุเรียนครับซ้อนแฮงครับพี่น้องครับสวนทุเรียนสวนทุเรียนเมืองอุบลครับพ่อพ่อน้ำน้ำเฮานี่เอามาจากไสครับบาดาลบ่พ่อครับ
ครับบาดาลเพราะว่าพอเจาะสบาดาลใหญ่เนาะซัมเมอร์
ครับ
ซัมเมอร์ก็สูบพอเตรียมบ่อพักไว้แล้วพอรอแต่ผ่ายางเดียวผ่ายางมากก็คือโอเค
โอ้โอ้มีเตรียมบ่อพักไว้แล้วปีนี้
ครับ
มีบ่อพักนำโอ้แต่ว่าบางต้นนี่ปีปีแรกนี่ก็บ่ได้จับเบิดซุต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเพราะว่ามันพอบ่ทันเก่ง
ครับป๊าดขนาด
นี่คือต้นนี้นี่ก็โอเค
โอ้อ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้องครับพ่อครับพ่อพ่อคิดว่านี่อีกจัก สิบปีข้างหน้าราคาทุเรียนมันสิเป็นจั่งใดครับพ่อ อยู่คือเก่าบ่
ผมบ่คิดอะไรอีกสิบปีข้างหน้านี่เอาแค่ห้าสิบบาทนี่ก็โอเคแล้ว
ก็อยู่ได้คือเก่า
อยู่ได้
ตก
เพราะว่า
ก็อยู่ได้อยู่ดอกว่าติครับพ่อ
ครับ
<laughs>
เอาแค่ต้นละซาวหน่วยนี่ก็เอาสองร้อยคูณไปติล่ะโลห้าสิบบาทนี่ก็เป็นเงินหลายแสนอยู่นี่
ครับ ครับ
ก็คือโอเคมันได้หลายกว่ามันอยู่แล้วล่ะ ลงทุนก็เขารู้จักล่ะคิดว่าการใส่ปุ๋ยใส่ยานี่บ่บ่ถึงแสนดอก
ครับ รู้แล้วจับจุดได้แล้วว่าติพ่อครับ
อืม ครับ
บัดนี้พ่อครับ คันอยากปลูกทุเรียนไว้กินนี่ พ่อต้นพันธุ์แต่ปีแรกนี่พ่อใช้ต้นพันธุ์ต้นใหญ่บ่ครับ ต้นสูงบ่
หนึ่งคือทุเรียนนี่ก็คือพอทดลองมาแล้วนี่ ผมว่าสู้ต้นน้อยบ่ได้การระบบรากหยังมันสิขยายดีการเจริญเติบโตมันสิเร็วกว่าต้นใหญ่
ครับ
ต้นใหญ่เรามาพักแล้วคือว่าแทนที่สิให้มันไปใหญ่ในหลุมก็คือความคิดพอได้พอมาทดลองแล้วนี่คือพอเอามาสามปีมาปลูกนี่เบี้ยพอเอามาปลูกใส่กันนี่เครื่องเข้านี่ล่ะแซงเลยของพอเดี๋ยวนี้แซงงามไวขึ้นไวเห็นบ่ในต้นแรกนี่แถวหนึ่งกับแถวสองนี่สามปีได้พอบ่ปลูก
โอ้ ครับ
แต่ว่าเห็นบ่มันหมากดกๆนั่นเห็นบ่ซุ่มนี่มันใส่สีแซงเบิดแล้วนี่
ครับ เว้าง่ายง่ายเลยคือพ่อแนะนำเอาต้นน้อยน้อยเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำไว้นั่นล่ะมันสิใหญ่ไว
เออต้นน้อยๆเตี้ยๆนี่ให้มันไปใหญ่อยู่ในหลุม
ครับ ให้มันมาใหญ่ในหลุมเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บัดทีนี้เรามีการเตรียมจั่งใดแหน่ครับพ่อ เตรียมดินที่เราสิปลูกทุเรียนนี่
หนึ่งต้องไถไถตากดินซะก่อน
ครับ
เพราะว่าเอาตากดินก่อนจะเข้าหน้าฝนนี่ละนี่ละช่วงนี่ละเตรียมไว้เลยนี่ยกคู่ขึ้นก็ว่างแป๊บว่างหยังคือพอเฮ็ดนี่ล่ะนี่แท่งร่องกลาง
ครับ
ถมคือว่าให้เฮ็ดแบบถาวรเฮ็ดทีเดียวจบไปเลยมันจะบ่ยากคือพอนี่พอบ่มีทุนนี่ทุนน้อยมันก็เลยแบบบ่อยากดีแต่ว่าต่อไปคันพอมีทุนพอก็สิเฮ็ดใหม่
ครับ
แป๊บเปิบนี่สิถมให้เบิด
ยกร่องจั่งซี้เลย
ครับ
ยก ยกร่องเพื่อบ่ให้น้ำมันขังโคนเนาะพ่อเนาะ
ครับเฮ็ดสโลปขึ้นนี่
ครับ เรื่องน้ำขังโคนนี่สำคัญแรงเลยว่าเถาะไป เรื่องการปลูกทุเรียน
โอ้ยยาแท้ๆเลยครับไปยุ่งไปหยังนี่ห้ามเด็ดขาดห้ามไปแตะเด็ดขาด
ครับ ครับ
ตัดเอาดีที่สุดตัดเอามีเวลานี่แนะนำบ่อยากให้ฉีดยา
ครับ
ตัดเอาดีกว่ามันจะเป็นปุ๋ยไปในโตเลยนะก็ฉีดพ่อดอพ่อดอสองบอกเขาฉีดฉีดละลายนี่
โอ้ ฉีดมาย่อยสลายปุ๋ยหมักนั่นแหละ
เออย่อยเออย่อยสลายเลยนะ
ครับ โอ้ เราบ่ต้องไปตัดหญ้า
เออ
เสียดินเราว่าติครับ
แมน
เราก็ เอ๊ย เราบ่ต้องไปฉีดยาเสียดิน
ครับ
<laughs> เราตัดหญ้าเอาให้มันเป็นปุ๋ย ฉีดสารพอดอลงบ่ครับพ่อ
ครับให้มันเปื่อยมันละลายเลยเป็นฝุ่นไปเลย
ครับ เอ้า บัดทีนี้เรา เรายก ยก ยกพูนดินขึ้นมาจั่งซี้เลย
ก็เวลามันติดคือว่ามันสมบูรณ์แล้วเราจังเสริมสิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่งสิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่ง ใส่เราจะใส่หลายใส่น้อยๆกะว่าก็ส่ำเบิ่งเอาว่าลักษณะนี่เออมันต้องการอาหารหลายบ่หรือต้องการส่ำใดเราต้องรู้จักนำ
ครับ
บ่แม่นว่าสิกำใส่กำใส่อยากให้มันงามไว้ตายซ้ำเด้นั่น
ตายซ้ำเลย
ว้ายผู้ลางคนใส่กำหนึ่งแล้วอยากให้มันงามไว้ตาย
อยาก เห็นน้าถาวรว่าคันเราอยากให้ทุเรียนมันงามไวนี่มันสิมีแต่แต่ตาย
สิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่งก็โอเคเลย หินอันแมกนีเซียมซัลเฟต
แมกนีเซียม
บวกกับสิบหก สิบหก
ครับ
อย่าใส่หลายเรือใบเฮานี่ใส่น้อยๆกะว่ามันติดแล้วเฮาจั่งเพิ่มขยายไปเรื่อยสิบห้ามื้อใส่สิบห้ามื้อใส่จั่งซี้พ่อก็สิบห้ามื้อใส่สิบห้ามื้อใส่เด้นี่
ครับ ครับ
ก็โอเคอยู่ว่ามันใหญ่ไวแต่ว่าภูมิใจอยู่พอเฮ็ดได้ส่ำนี่คือว่าข้อยก็โอ้ยคันบ่มีลูกนี่ก็กับแม่บ้านสองคนนี่ก็พอได้กินได้ใช้อยู่ดอกมันยากแต่นำลูกนี่ล่ะ
ครับ อยากแต่นำลูกนี่ล่ะ <laughs>
<laughs> ลูกก็
บัดนี้
อาทิตย์ละส่งลูกเรียนเนาะค่ารายจ่ายเนาะยกคู่เรียบร้อยแม่นบ่
ครับ
รถไถรถไถนาเดินตามนั่น
ครับ
หัวหมูแทงยาวไปเลยยาวปึ๊บเราก็วางท่อปั๊บปักปักเป็นระยะระยะขุดปลูกมันจะง่าย
โอ้ เราวางแป๊บก่อนจั่งมาปลูกนำก้น
เออจะสิไปปลูกก่อนวางแป๊บมันมันบ่ผ่านมันเฮ็ดยาก
ครับ
ต้องเฮ็ดคือพ่อแล้วพ่อนี่คือว่า
ปลูกแล้วรดน้ำนำเลยว่าเถาะไป
ก่อนสิปลูกนี่หลุมต้องหดให้เปียก
ครับ
อย่าไปปลูกหลุมแห้ง
โอ้
หดเออขุดลงแม่นบ่เอาปุ๋ยเอาหยังลงก็หดน้ำ
ครับ
กะว่ามันเปียกแล้วเราจั่งเอาเบาลงปลูกปลูกเอาดินกลบหดน้ำ
ครับ บัดนี้ต้น ต้นพันธุ์นี่เอาต้นน้อยดีที่สุด
ครับ
ครับ เราได้ต้นพันธุ์มาตัดรากก่อนบ่คือพ่อว่าสู่ฟัง
เออคันมันมีรากก็ตัดถ้าบ่มีก็บ่ต้องตัด
ครับ
บาดนี้หนึ่งส่วนมากคนเรานี่สิบ่รู้จักการปลูกทุเรียนนี่ล่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนี่หลุมก็บ่ได้รดน้ำบ่ได้มาน้ำลางคนก็ขุดดินผงๆปลูกขุดแต่ทางเทิงส่วนมากผมวินิจฉัยแล้วว่ามันมันบ่ผ่าน
ครับ
แต่ว่าเข้าหน้าฝนแล้วบ่เป็นหยังถ้าดินเราเปียกแล้ว
ครับ
เออบ่บ่บ่ผิดถ้าเราดินแห้งนี่ผมบอกเลยว่ามันสิบ่ดีเพราะหยังคือการเจริญเติบโตนี่น้ำมันส่วนมากมันสิบ่ทั้งพื้นมันสิบ่ไปฮอดง่ายนะ
มันสิบ่ซึมลงพื้นแม่นอีหลีครับพี่น้องครับ
มันสิบ่ซึมลงพื้นต้องให้มีความชื้นทางใต้ซะก่อน
ครับ ฉะนั้นเรารดใต้ให้มันชื้นก่อน
ครับคือว่ามาเลยนะก็ว่ามันเด็ดเออคือว่ามันบกลงมันนี่โอเคเลยเด้นี่เราต้องปลูกนี่คือผ่านเลย
ครับ เอ้าพ่อสาธิตให้เบิ่งกับต้นพันธุ์น้อยเลยได้บ่ครับมาเว้าสู่ฟัง
ครับได้ได้ครับได้
ไปครับพี่น้อง หาอยากปลูกทุเรียนไว้กินเดี๋ยวน้องน็อตพาไปเบิ่งครับป๊าดทุเรียนดกๆครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเราได้ต้นพันธุ์ต้นมาต้นหนึ่งนี่ต้นส่ำใดมันพอดี เราก็จะปลูกจั่งใดครับ เดี๋ยวให้พ่อออมมาสาธิตวิธีการปลูก <laughs> โดยผู้ประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปลูกกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ
นี่นี่พ่อปลูกแล้วเนาะนี่นี่
ครับ
เรียกว่าต้นมันมันบ่นี่
ครับ
วางแป๊บเรียบร้อยบัดก็ขุดลงเอาตัวนี้ลง ถมเพียงนี้นี่
ครับ
เอาตัวนี้ออกนี่ นี่ถมเพียงนี้นั่นออก้
โอ
คันมีหากทั้งไตมันควรอยู่เราตัดออก
ครับ
ตัดออกเลยอย่าไปเสียดาย ก็ขุดลง
บ่ตายแม่นบ่ครับ ตัดรากโคน
บ่ตายคันมันติดแล้วมันก็สิใหญ่ไวมัน
ครับ นี่คือจั่งพ่อบ่ได้ถมดินเลย
บ่
โอ้ ปล่อยให้รากเขา รากฝอยเขาอยู่ตามอากาศ
เออเพราะว่า พ่อปลูกประมาณเดือนกว่ามันกำลังกำลังติดเนาะพ่อ ว่าหนึ่ง คันมันเข้าหน้าฝนจักหน่อยนี่พ่อสิให้มันงามผล
บ่ครับ บัดทีนี้เรา
เขา
เรายกพูนดินขึ้นนำก่อนบ่ครับพ่อ
ครับคือว่าคือนี่ล่ะเฮ็ด slope คือว่าเฮ็ดเป็นหลังเตาเลยนะ
ครับ
หลังเตาแล้วเราจะขุดปลูก
เราจั่งขุดปลูก
เออนี่ล่ะหลังเตานี่นี่แบบแบบนี้เลยนี่แบบคุ้งพอเฮ็ดเลยนี่กะว่ามันใหญ่เราก็ slope slope ขึ้นมาเรื่อย
บัดนี้ปลูกแล้วเราให้ปุ๋ยนำก้นเลยอยู่บ่ครับพ่อ
ปลูกแล้วสมมุติว่ามันติด แต่มันแข็งแรงนี่เด้บัดนี้เราก็เอาปุ๋ยออยอย่าออยเนาะ
ครับ
อย่าใส่หลายเอาเอาจักซ้อนหนึ่งระยะทรงพุ่มอย่าไปใส่ในเงาเด้
ครับ
ระยะทรงพุ่มใบตกใส่คือใส่ระยะนั่น
โอ
โอ้้อย่าไปใส่ถิ่มใส่เงานี่
ครับ
ถิ่มใส่เงาคือว่ามันผิดหลักสูตรเลยต้นซ้ำนี่พอให้ ประมาณซ้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง
เออซ้อนหนึ่งบานก็มันใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มไปเรื่อยสิบห้ามื้อใส่สิบห้ามื้อใส่อย่าใส่หลายใส่นิดหน่อย
โอ้ ใส่ ใส่น้อยน้อย
เอออย่าให้มันขาดคือว่าสิบห้ามื้อใส่แต่หนึ่งคือโอเคเลย
แต่ว่าใส่ดู๋ดู๋
เออใส่ดูดู
พ่อใส่เป็นปุ๋ยอิหยังครับ
ปุ๋ยก็ พอใส่ได้นี่ก็ พอ ต้นน้อยพอใส่แมกนีเซียมซัลเฟตครับสิบหก สิบหกการเลือใบเวกิ่งสมกัน
โอ้สมกัน
คือว่าแมกนีเซียมนี่มันสิเป็นพวกกำมะถันพวกนี้ มันสิไปขาปรับสภาพดินอิหยังให้มันสมดุลใน คือว่าพืชที่มันต้องการนะ
ครับ
เออ คันมันได้กินมันแล้วมันก็สิงามมันสิเขียวมันสิใหญ่ไว
โอ
ก็ซ้ำคน้เฮาล่ะถ้าครบห้าหมู่นี่มันก็อุดมสมบูรณ์ล่ะ
<chuckles>
ขาดบ่ได้เด้มันต้องครบขาดสิ่งไหนสิ่งหนึ่งนี่มัน แนมมึงมันบ่งามนี่แม่นบ่
ครับ
คันมันสมบูรณ์คือคนเฮาสมบูรณ์นี่ครบห้าหมู่แนมไปมันเฮ็ดเบิ่นๆอยู่นี่
ครับ โอ้ส
แบบเดียวกันน่ะบ่แตกต่างกัน <laughs> เจ้าอย่ามาหัวข่อยดอกว่า
ส <laughs> แสดง แสดงว่าแรกแรกนี่พ่อให้ปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับ
บัดนี้ปลูก
เสมอล่ะจนกว่าคือว่ามันใหญ่มันสมบูรณ์เต็มที่คือว่ามันใหญ่สี่ สามปีสี่ปีเปลี่ยนปุ๋ยใหม่
ครับ
การออกดอกการกระตุ้นดอกมันก็ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งมันมันสิใส่ตลอดไปได้
ไปเป็นอีกขั้นหนึ่ง
ครับเป็นอีกขั้นตอนมันหลายขั้นตอนคือว่านี่พอบอกคือว่าพื้นฐานในการปลูกคันสิมาคือว่าสอง สามปีหรือสี่ปีถ้าว่าจะเอาหน่วยเอาหยังนั่นให้มาหาผมเดี๋ยวผมสิแนะนำเออสิเว้าสู่ฟังผมบ่แพงดอกวิชาอยากให้รวยกันทุกคนน่ะ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกว่าติพ่อ บัดนี้ปลูก ปลูกแล้วแล้วพ่อให้ปุ๋ยเทื่อแรกยามใดครับบัดนี้ เริ่มให้ปุ๋ยเลยบ่ครับปลูกแล้ว
ปลูกแล้วคือว่ามันติด
มันติดก่อนจั่งให้ปุ๋ย
เออกะว่ามันติดปึ๊บสมมุติว่าปลูกวันที่หนึ่ง สิบห้ามื้อนี่มันต้องการปุ๋ยแล้วเพราะว่า หากมันเดินแล้วเราใส่เลย
โอ
มันติด้แล้ว
สิบห้ามื้อหลังจากการปลูก เอ้า พ่อเบิ่งจั่งใดว่ามันติดแล้วเอ้า
อ้าวเบิ่งลักษณะการแทงยอดนี่
โอ
มันสิเปลี่ยน้มันสิเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติของมันเลยล่ะ
คัน คันยอดมันเดินแสดงว่ามันรากติดแล้ว
แม่น
เราไปเริ่มให้ปุ๋ยเทื่อแรกตอนนั้นละ
ครับ
พ่อก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับ
บัดนี้รดน้ำจั่งใดพ่อครับนี่
หดกะ
ต้นน้อยมันนี่ครับ
ต้นน้อยนี่เอามือเว้นมืออย่าไปหดคู่มือเดะเฮ็ดคือพ่อนี่แต่อย่าให้แห้งให้มันซุ่มตลอดอย่าให้แฉะคือพ่อเว้าล่ะแล้วอย่าสิไปขังน้ำเฮ็ดบวกคือบวกควายเดี๋ยวจะไปหาเฮ็ด
ครับ โอ้ <chuckles>
มันบ่ผ่านมันสิตาย
ครับ มันสิเน่าตาย
ปัจว่าอันพอพันธุ์หยังเอ้ยมาให้ปลูกปลูกยามใดก็ตายมันบ่แม่นพันธุ์ทุเรียนเนี่ยมันผ่าน
ครับ
แต่ว่าคนเฮ็ดเนี่ยมันบ่ผ่าน
ครับ เดี๋ยวนี้พ่อก็มีต้นพันธุ์พร้อม
ครับ ครับพอพอมีต้นพันธุ์พร้อมให้ต้องการคือมาติดต่อผมเด้ออยู่โนนสักทองนี่ครับ
อ๋อ ผมว่ามันต้นพันธุ์สิเอามาปลูกเพิ่ม เอามาขายพร้อมติซั้นพ่อนี่
โอ้ยพอพอแล้วพอแล้วพอบ่ไหวแล้ว
<laughs> บ่ปลูกเพิ่มอีกบ่พ่อครับ โอ้ นี่ต้นพันธุ์เอามาขาย
ครับมาขายให้พี่น้องหันมาปลูกทุเรียนเบิง
ครับต้นพันธุ์
ปลูกแตะมันหลาย
เอามาแต่ไสครับพ่อต้นพันธุ์นี่ครับ
ปลูกมันจะเอาเงินบาทเก่าขึ้นต้องหยอกมันเน่ามันนี่
ครับ ปลูกต้นพันธุ์เอามาแต่ไสครับ
ผมเอามาแต่
พ่อตอน แหล่ง
ตราดครับ
แหล่งที่มา
ผมไปเอาเองครับ
มาแต่ตราด
ครับ
อำเภอใดครับพ่อ
ไว้เพื่อผุนแล้วติดโป่งน้ำร้อนหมุนติดตันหมุนติดเลยอำเภอขลุงอำเภอขลุง
ครับ
อยู่ตราดผมมองผมไปเอาเนี่ยมองมอง้ที่เขาพอซ้ำคือว่าผมรับประกันเลยว่ามาตรฐานของเขาเบียร์นี่บ่แม่น
โอ แสดงว่าอยู่นี่มีขายพร้อม
ครับ
เขามาเบิ่งบักทุเรียนนี่มาซื้อต้นพันธุ์นำก็ได้คือกัน
ซื้อครับได้มาซื้อเลยแนะนำจะปลูกผู้ละห้าไร่สิบไร่ผู้ละไร่ทดลองเบิ่ง
โอ้โฮ ครับ โอ้ ต้นละจักบาทครับพ่อนี่
ผมขายบ่แพงหรอกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับผม
ขายให้พี่ให้น้องเนาะคนบ้านเจ้าของขายแพงได้เถอะ
ครับ
คือเห็นเงินทองมันหายาก
<laughs> แต่ว่าวิ การ การเลือกต้นพันธุ์นี่ เขาแนะนำมาว่าให้เลือกต้นน้อยน้อยมันสิดีกว่า คือพ่อว่าอีหลีเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็น
เมื่อกี้แล้วมันแทงยอดขึ้นมันอยากลงดินแห้งเด้นี่
ครับ
มันงามมันอันนี้
<chuckles> มันอยากลงดินแล้ว
เออมันจะลงดินแล้วเอาเอามาปลูกเด้อไผอยากได้โทรมาหาผม
ครับ โอ้ มีแต่ต้นงามๆครับพี่น้องครับทุเรียนพันธุ์หมอนทองบ่ครับพ่อ
ครับ ครับ
มี มีแต่หมอนทองแม่นบ่ครับอยู่นี่
ครับหมอนทองเลยราคาเดียวกันเลย
ครับ ปลูกง่ายๆเลยคือพ่อว่าหั้นล่ะว่าติครับ
ครับ
<chuckles>
นี่ยังกะมาปรึกษาผมเพราะผมแนะนำผมบ่แพงดอก
ครับ ครับ
ผมจะให้รวยทุกคนล่ะมันจังบ่ได้เป็นขี้ขาเนาะ
โอ้โฮ มารวยไปนำกัน <laughs>
<laughs> เอาไปรวยนำกันนี่
ครับ แต่ว่าทุเรียนนี่คันบ่ใส่ใจมันก็บ่ได้สำเร็จไปซุคนเนาะพ่อเนาะ
ครับต้อง
คันคน
เป็นหนึ่งเดียว
ครับ ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยคือว่า
เป็นเป็นหนึ่งเดียวกับคนในครอบครัว
ครับให้เข้าใจซึ่งกันและกันก็เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็บ่มีหยังปัญหาเกิดขึ้นกินข้าวแซ่บนอนหลับก็โอเคคนเราปัญหามันยังบ่เกิดขึ้น
ครับ คือจั่งที่พ่อว่าได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วไปให้มันถึงฝั่ง
ครับ ไว้ตกพายซอยกันแล้วมันหอดฟังแล้วบ่หอดฟังบ่ได้เด้กันลงเรือเลยต่างคนต่างพายซอยกันซึ่งกันและกันเข้าใจกันก็คือโอเค
ครับ ครับ
ก็มีแค่คนเฮาเนาะคิดหยังมากมายเรื่องอุปสรรคนานานับประการมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ในชีวิตคนเฮาเนาะ เฮาต้องสู้ คันบ่สู้ก็ บ่มีหยังเกิดขึ้นล่ะ
ครับ
ก็คือพอแต่ได้กินพอแต่ได้นี่เฮาก็ต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อครอบครัวของเฮาเพื่อลูกเพื่ออนาคต
ครับผม
ของลูกของพ่อของแม่ให้กินดีมีสุขมีเงินมีทองใช้ ตลอดไป ครับอาสวัสดีครับ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดี
มื้อมื้อนี้พามาเยี่ยมชมสวนทุเรียน เมืองเดชครับสวนทุเรียนเมืองเดชสวนของพ่อออมครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมโอ้นี่มีป้ายครับมีป้ายพร้อม
เออป้ายป้ายบอกเอา
สนใจติดต่อ
บอกป้ายนะเบิ่งในเสือกได้เต็กของนั่นเลย
โอ้ มีต้นพันธุ์ขายพร้อมครับนึกว่าพ่อเราจะปลูกเพิ่ม นะครับผมสนใจกับเขามาเบิ่งได้ครับพี่น้องครับ
เออเออแล้วไอ้เบอร์โทรไปแน่นั่น
พันธุ์หมอนทองทุเรียนนะครับมาถามประสบการณ์จากผู้เพิ่นประสบความสำเร็จได้เลยครับพี่น้องนี่
นั่นล่ะเอาสองเบอร์เบอร์ตัวเบอร์เทิงนี่ของแม่บ้านเบอร์ตัวใต้นั่นเบอร์พ่ออ๋อม
<laughs> โอเคครับ ครับ โทรมาได้เลยสองเบอร์นี้ละว่าที่พ่อครับ
ครับ
นี่ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่าง ไว้ให้น้องน็อตได้ไปพัฒนาในการทำคลิปข้างหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ